เดี๋ยวนี้ ขยับขยี้ปี้หัวใจพี่น้องชาวสารคามกับกาฬสินธุ์อีกรอบ
บ้านพี่เมืองน้องครับจับตาดูครับพี่น้องเอ๋ย
ไปว่าหาสู้กันพี่น้องเมืองสารคามเมืองกาฬสินธุ์พี่น้องสารคามก็มีหน้าอยู่ฝั่งกาฬสินธุ์นะครับ
พี่น้องกาฬสินธุ์กับมีหน้าอยู่สารคามคือกันละครับพี่น้อง แต่ในสนามนี้ไม่มีพี่ไม่มีน้องครับ เรือทั้งสองลำนิ่งแล้ว จับตาดูครับพี่น้อง กรรมการยกธงบอกว่า เรือในร่องน้ำแดงครับ ขยับด้วย หน้าขยองเอง ล็อกเชือกให้แน่นครับตอนนี้ เรือนิ่งแล้ว
มาแล้วเมื่อกรรมการสะบัดธงออกมาในเที่ยวนี้ร่องน้ำแดงเจ้าแม่นาพยองอินจากจังหวัดกาฬสินธุ์พบกับเรือเจ้าแม่กระเพือร่องน้ำเงินเจ้าภาพจากมหาสารคามใครจะอยู่ใครจะไปหนักใจกรรมการในเที่ยวนี้เอาละเว้ยเอาละวะเฮโลสารพาสารพาเฮโล
นาพยององอินก็ตั้งน้ำแตกกระจุยกระจายงูไฟหมูหมาลงไปขอสู้เพื่อศักดิ์ศรีเรือดีเรือดังของจังหวัดกาฬสินธุ์มาแล้วเว้ย
ว่าแล้วจะไม่กับเครื่องในนามของเจ้าภาพสิงห์ร้ายจากตัดกระแสดีกว่าเริ่มหมดเริ่มเยอะเริ่มเสียเริ่มสีเริ่มตีหนีตีหนีแล้ว
นาพยองอินบอกว่าตอนนี้อยู่ช้าไม่ได้แล้วเริ่มตีแรงแซงหนีนาพยองกอดของคุกกี้สับเกียร์หนึ่งใส่เกียร์สองระเบิดน้ำแตกกระจุยกระจายเหลือลอยและล่องฟองและลิ้วปิวมาแล้วจ้า
เหตุจังไหนหนีได้หนีไปแม่กับเพื่อนหนีได้หนีไปแม่นาคพยองก็ซับบนขยี้ปีเขาว่าเดี๋ยวนี้หอมหอมพ่อหอมแก้มแม่กับเพื่อนเดี๋ยวนี้ว่าจังไหนบนลูกบนที่มาซับบนกีแม่กับเพื่อนเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
จะเป็นลูกขายจะเป็นจ่าขายจะเป็นลูกขายจะเป็นอะไรของเขามาดูกันและไอ้ของสุดท้ายนี้นะจ้า
เหลือแล้วเหลือร้อยห้าสิบเมตรเหลือร้อยห้าสิบเมตรเจ้าแม่กับเครื่องเจ้าแม่กับเครื่องบอกว่าใส่เกียร์สี่ดีกว่ารถไถทางหมดทางหมดเริ่มแรงเริ่มเครื่องเริ่มแรงเริ่มหนี
แม่กับเรือเริ่มหนีแล้วจ้าแม่กับเรือ แม่กับเรือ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  แล้วก็รวดเข้าเส้นชัย
ครับในเที่ยวที่ สิบหก ตามสุจิบัติการแข่งขัน กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงน้ำเงินให้กับเรือเจ้าแม่ครับเรือจากมหาสารคามเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้ครับ รับขอ กำลังใจเสียงตบมือให้กับเรือเด่นหลักคำจากจังหวัดร้อยเอ็ดสู้ๆนะพี่น้อง
พอโซนแม่โซนกะเอินต้นทาง อยู่ใต้ร่มเงา แก่แม่เฒ่าก็เล่าเป็นตำนาน
ครับ ขอเสียงตบมือสวดๆให้กับพี่น้องชาวมหาสารคามเจ้าแม่บัวน้อยตัวแทนบ้านท่าตูมตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเลยพี่น้อง
กายาน ทยานปลาเป็นตาอ่อน
ครับเรือในเที่ยวต่อไปครับเป็นเรือในเที่ยวที่สิบเจ็ดครับเป็นการสลับ